กำจัดขยะรกสมองกันนะคะ วันนี้นะคะ ครูเอาเทคนิคการกำจัดขยะรกสมอง มันคืออะไรรู้ไหมคะ ขยะรกสมองมันคือความคิดของคุณนั่นเองค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นตารางงานของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำอันนั้น อยากทำอันนี้ อยากทำอันนู้นเยอะไปหมดค่ะ ซึ่งครูอยากบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรานะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความคิดที่แบบคิดอะไรไม่รู้ในหัวตลอดเวลาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึงประมาณ หกหมื่น ความคิดเลยต่อวันนะ คือต่อวันเราคิดอะไรแบบสารพัดจะนึกขึ้นมาคิดได้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง memory เก่าๆ เรื่องงานค้างๆ เรื่องอะไร โอ้โห จิปาถะมากมายนะคะ ถ้าคุณไม่มีวิธีการจัดการความคิดของคุณ คุณจะอะไร ฟุ้งซ่านบ้างแล้วหนึ่ง เพ้อเจ้อบ้างไปหนึ่งอะไรเงี้ย ทำงานไม่เสร็จบ้างแล้วหนึ่งอะไรเงี้ย มันมีเยอะมากดังนั้นนะคะ วันนี้ครูเอาไอ้รูปภาพอันนี้ขึ้นมานะคะ เป็นรูปของคุณไรเดอร์แคโรลนะคะ เขาเป็นคนคิดค้นนะคะ ระบบ Bullet Journal ขึ้นมาค่ะ คุณจะสังเกตเห็น task ด้านบนนะคะ ก็คืองานหรือสิ่งที่เราอยากทำค่ะ ให้เราถามตัวเองกลับมาค่ะว่า มันสำคัญไหมนะคะ ถ้ามันสำคัญนะคะ ก็ให้เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้ามันไม่สำคัญนะคะ ให้ถามตัวเองกลับมาค่ะว่า แล้วมันแบบว่าจำเป็นไหมอันเนี้ย ถ้ามันตอบ ถ้าคุณตอบว่าใช่นะคะ ก็ให้เก็บงานนั้นไว้ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ให้คุณไปทำไมนี่ ใส่ถังขยะก็คือโยนมันทิ้งซะนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวอย่างของการที่คุณนะคะ เอาความคิดของคุณ เอางานของคุณค่ะ ที่มันกำลังรกสมองคุณอยู่ตอนนี้นะคะ ให้คุณกลับมาถามตัวเองค่ะว่าสิ่งนี้มันสำคัญไหม และมันจำเป็นไหมนะคะ ถ้าใช่นะคะ คุณก็ควรที่จะเก็บมาทำค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่คุณจะได้กดปุ่ม delete มันไปเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งแบบคิดวกไปวนมาไม่จบสักที คุณคุยกับตัวเองให้เรียบร้อย ว่าเฮ้ย อันนี้ไม่เอาแล้วนะ เลิกคิด แล้วคุณจะได้กด delete ไป มันจะได้ไม่มารกหัวคุณนะคะ คุณจะได้แบบสมองแบบ fresh fresh ไงปลอดโปร่งในการทำสิ่งที่คุณนะคะ ควรที่จะทำค่ะ สิ่งที่คุณมันสำคัญกับชีวิตคุณนั่นเองค่ะ แต่ถ้าคุณสนใจอาหารสมอง สอง นาที ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ วันนี้ครูไปแล้วนะ บ๊ายบาย